วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ โดยศาลนัดฟังคำพิพากษา คดีหมายเลขดำ อมจุดอทจุดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช เป็นโจทยื่นฟ้อง นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมพวกอีก ห้า คน เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ร่วมกันกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการ ในการจัดจ้างโครงการก่อสร้างโรงพัก หรือแฟลตตำรวจจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง มูลค่า ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ ล่าสุดศาลพิพากษายืนยกฟ้องนายสุเทพกับพวก หก คน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองชั้นต้น พิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยไม่มีความผิด ชั้นต้นพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้ง หก คน แต่ต่อมาปปชยื่นอุทธรณ์คดีต่อนำไปสู่การนัดอ่านคำพิพากษาในวันนี้ค่ะ